เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
ต้อนรับสองสาวสองวัย อีกวัยแรกวัยสวยวัยเสียวัยแซ่บค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งค่ะ ดรกิ่งและคุณนวลปรางตรีชิตสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ไม่เจอพี่ตุ๋ยนานมาก
นานค่ะ น้องผอมลงเยอะมาก
เห็นไหมทักน้องด้วยคำหวานเลย
เห็นไหม
พี่ตุ๋ยแข็งแรงไหมคะ
แข็งแรงค่ะ แต่มันก็มีนิดหน่อยตามวัยอายุ
จริงเป็นแฟนพี่ตุ๋ยมานานมาก
ขอบคุณค่ะน้อง
จริง งั้นดีใจมากที่ได้เจอวันนี้นะ
ค่ะขอบคุณ
เราเป็น
ค่ะ
แฟนเขาอะเรียกแฟนคลับดีกว่าเนาะ
30 กว่าปีแล้วเริ่ม
ต้นดูสิ
ใคร
อันนี้เมื่อไหร่อ่ะ
อันนี้น่าจะเมื่ออันนี้ตอนเด็กเด็กมากโอ้ยดูตรงนี้ก็ได้อย่าหันไปสินี่ก็มองเห็นตาดีไหมล่ะ
การได้ไง
เริ่มจากการไปประกวด แล้วก็มันก็เป็นตาม step เดินแฟชั่นแล้วก็เล่นละครแล้วก็หมดแล้วเป็นนักร้องไม่ได้อยากเป็น
ทำไมไม่เป็นล่ะพี่ตุ๋ย
โอ้ยอย่าเลยพี่เพราะงั้น
หายใจก็ผิดแล้วพูดได้ก็บุญแล้วไหม คนเนาะ
รวมเบ็ดเสร็จนี่พี่ตุ๋ยอยู่ในวงการมาประมาณสัก
30 กว่าปี ตอนนี้ลูก 30 ละ ก็น่าจะ 30 กว่าปีโอ้ยมันก็ต้องมีตัวช่วยหลายอย่าง
วันนี้มาพร้อมกับดรกิ่ง เพราะว่าดรกิ่งเป็นเจ้าของสูตรเลย
ใช่
ตัวช่วยที่ว่านี้คิดค้นขึ้นมาจากไหน
ค่ะ ก็กิ่งนะคะ ก็กิ่งเป็นผู้วิจัยนะคะ พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ Calcopa ค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานและก็แลบวิจัยมาตรฐานสากลค่ะ ตัวนี้ตัวแรกที่อยากพูดถึงคือเรื่องของแคลเซียม เรียกว่าเป็นแคลเซียม amino acid chelate เพราะฉะนั้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของแบบคนที่ปัญหาที่ว่าวันๆหนึ่งเนี่ยทานอาหารไม่ครบถ้วนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้
วัยนี้
มาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว เช้าเวลานอนต้องมีอะไรรองใต้ขาใต้หลัง
แล้วก็มีสารสกัด ใช่ตัวเบต้ากลูแคนค่ะจากยีสต์ตัวของบาโคป้า แล้วก็สารสกัดจากข้าวโอ๊ตป่าตัวนี้ค่ะก็ช่วยเรื่องของบำรุงสมองความจำนะคะแล้วก็ระบบประสาทต่างๆ ได้อย่างดี
วิธีการทานพี่ตุ๋ยเนี่ยนะเล่นโยคะมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งโยคะเนี่ยมันจะยืดเส้นยืดสายทำให้ทุกอย่างทำง่ายขึ้นเป็นน้ำทานง่ายตัว
อันนี้เป็นรสชาติ
ไม่มีอะไรให้เขาชิมกันเหรอเนี่ยอยากใช่ไหมล่ะน่าจะให้เขาชิมหน่อยไหมล่ะ
คุณคะคุณเคยเห็นเวลารุ่นพี่ๆเขามาเจอเราไหมเขาก็จะเผื่อแผ่หาเรานะตัวไม่มีอะไรกินกันเหรอ
ไม่มีอะไรให้เขาชิมเหรอ
แล้วรู้ทัน
นี่กลืนน้ำลายเอือกแล้วเนี่ยก็บอกแล้วว่าอร่อยหนูอยากใช่ไหมแล้วมันเดี๋ยวสิต้องหาแก้วอ่ะ
ได้พี่ตุ๋ย
ทำไมล่ะ
พี่กินทุกคนแล้วเอาอะไรพวกหนูชิม
ไม่เอาละโอ้ยตายแล้วพวกนี้เธอนี่อร่อยมาก
ทานง่ายมาก
หมายถึงว่าเราคิดค้นเหมือนสำหรับแบบพี่ตุ๋ย
ใช่ค่ะ แล้วก็
เหมือนน้ำผลไม้เลย
นะคะแล้วก็ตัวนี้ยังผ่านมาตรฐานทั้งอย.ฮาลาลแล้วก็ได้รับรางวัล Best Product of the Year ด้วยค่ะ
นี่อ่านข้างซองให้ละเอียดมีแต่ของมีประโยชน์คิดเรื่องสตังค์นิดหน่อยความจำก็กลับมา นี่
คิดเลขใช่ไหมคิดเลขแบบไหนคิดเลขแบบนี้หรือคิดเลขแบบนี้
นับเลขก็จำไว้ อะไรเก็บอะไรไป ดีมากสำหรับวัยเราตัว
สมอง
เอาไว้คิด
ต้องกินแล้วแหละจะได้ไปสู้
ก็จากวันนี้หนูก็ต้องกินแล้วล่ะพี่
ค้นคว้านานไหม
ตัวนี้นะคะวิจัยพัฒนาเป็นปีค่ะกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวนะคะทั้งเรื่องของรสชาติสรรพคุณแล้วก็การเห็นผล
เพราะว่าเราก็มองถึงรอบด้านเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าวัยไหนกินสุดท้ายแล้วได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ก็ความที่เรากลัวมากเราก็ว่ากันเป็นกรรมไงเมื่อก่อนนี้นี่ แคลเซียมคอเลสเตอรอลวิตามินซี เบบี้แอสไพรินอะไรว่ากันไปเป็นกำกำตื่นเช้ามาก็ต้องแยกอันนี้เม็ดใหญ่เดี๋ยวติดคอเม็ดใหญ่ต้องไปกับเม็ดเล็ก เม็ดเล็กก็ต้องมากับเม็ดใหญ่
คนดูแล
3 รอบถึงจะหมดนะคะอันนี้นะคะทานอย่างเดียวแล้วจบประหยัดมากไม่งั้นลูกซื้อมาเลี้ยงให้ตั้ง 5 กระปุกอย่างนี้เลยมันก็ไม่ไหวนะ
น้องมันก็เหนื่อยที่จะ
ง่ายแล้วก็ประหยัดมาก
ความยุ่งเหยิงในปัจจุบันด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยเนาะเดี๋ยวนี้เราพยายามที่จะซื้อเวลา
ทานตอนไหนได้ คะ
ก็เช้าเย็น
เช้าเย็นเนาะ
จริงๆแล้วทานหลังอาหารได้เลย
คือเห็นพี่ตุ๋ยแล้วเรารู้สึกมั่นใจนะ ขอโปรหนักๆนะพี่
ได้สิได้ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่โปรกล่องเดียวเนี่ย 1,990 แต่ตอนนี้ซื้อ1กล่องแถม1กล่องแค่ 1,700 บาท จริงๆดีมากตัว
คุณผู้ชมค่ะถ้าซื้อ1กล่องแถมอีก1กล่องในราคา 1,700 บาทคุณผู้ชมสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดนะคะ @CCP789 สามารถโทรได้ที่ 064-292-1238 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ 083-423-2356 หรือ LINE แอดนะคะ @ ก่อน CCP 789ค่ะหรือตามหมายเลขที่เราขึ้นบนหน้าจอ
เลขสวย789
78 ซื้อ1กล่องแถม1กล่องนะจากปกติราคา 3,980 เหลือเพียง 1,700 บาทถูกมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะเรากินแล้วมันได้ทั้งตัวเลยไม่ต้องไปกินอะไรเป็น
เนาะซองเดียวอยู่เลยเนาะ
แล้วเป็นซองเนี่ยแต่ว่าดีนะ
อันนี้เนี่ยเห็นไหม
คุณแม่เราทานได้ใช่ไหมคะดร.
ทานได้เลยค่ะแนะนำ
พี่ตุ๋ยย้ำโปรอีกทีเอาแบบเต็มเต็มแน่นๆเลย
เต็มแน่นๆเลยนะคะนี่ความจำดี ฟังให้ดีนะคะ1กล่อง 1,900 บาทเมื่อก่อนนี้ 1,990 แต่ตอนนี้ซื้อ1แถม1ในราคา 1,700 บาทนี่พี่ตุ๋ยให้คุณแม่ทานด้วยนะ
คุณแม่ชอบ
ชอบคุณยายชอบมากเลยยายบอกเออดีนะที่เอามาให้ทานเพราะนี่ชงให้ยายทานด้วย
คุณผู้ชมค่ะถ้าซื้อ1กล่องแถมอีก1กล่องในราคา 1,700 บาทถ้าเป็นราคาเต็มจะอยู่ที่ 3,980 บาทคุณผู้ชมสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดนะคะ @CCP 789 หรือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 064 292 1238 ค่ะอีกหมายเลขหนึ่งค่ะ 083 423 2356 ค่ะ
นะ
ได้ทั้งสองหมายเลขเลยคุณผู้ชมค่ะหรือว่า LINE แอดก็ได้
นะคะ
วันนี้ดีจริงๆ
ทานง่าย
แล้วมันแบบรสชาติมันอร่อยอร่อยวันนี้ขอขอบคุณนะคะดรกิ่งแล้วก็พี่ตุ๋ยมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ตุ๋ยนะคุณแม่
ใช่ค่ะสวยแล้วก็เป็นอมตะเหมือนนี้ด้วย
นี่เขาชงมาความจริงนะ
แล้วเจอกันนะคะ
โอเค
ก่อนจากกันนะคะเรามีคำคมมาฝากด้วยนะคะชีวิตอย่าไปเอาอะไรมาก ซีอิ๊วขาวยังสีดำสั่งส้มตำยังได้มะละกอ
สั่งส้มตำได้มะละกอ
นั่นสิมันยังไง
โอ้ยคุณผู้ชมไปชีวิตมันคิดเป็นกันบ้านวันนี้หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลาแล้วกลับกันเถอะเนาะ
กลับกันค่ะ
พบกันจันทร์ถึงศุกร์นะคะช่องวัน31ค่ะวันนี้ไปกันแล้วนะจ๊ะ
ชั่วไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน